สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อน้องทนนี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แผนกสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจดิจิทัล ของมหาวิทยาลัยธนบุรี วันนี้น้องทนนี่จะมาแนะนำสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจดิจิทัล ให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมีหลักสูตรการสอน วิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานที่จำเป็นจะต้องเรียน และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นและอย่างละเอียด การสร้างแอนิเมชัน กราฟิกต่างๆ และวิชาความรู้ทั่วไป ซึ่งเมื่อเราเรียนจบแล้วเราจะสามารถไปทำงานประกอบอาชีพหลังเรียนจบได้ ดังนี้ค่ะ นักคอมพิวเตอร์ระดับปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่ ไอ ที Support Technical Support Web Programmer Admin System ครูสอนคอมพิวเตอร์ พนักงานราชการ พนักงานบริษัท ประกอบอาชีพอิสระและอีกมากมายค่ะ ทางสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจดิจิทัล มีห้องเรียน และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่มีคุณภาพ พร้อมระบบอินเทอร์เน็ต โปรแกรมการเรียนวิชาต่างๆ บริการนักศึกษาได้อย่างเพียงพอ และสามารถใช้งานได้ตลอดการเรียน สุดท้ายนี้น้องทนนี่ก็ขอเชิญชวนทุกท่านแนะนำเพื่อนๆมาเรียนที่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัยธนบุรีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ